รถตู้จากค่าย Mercedes-Benz เข้าใหม่ครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลฟังไม่ผิดนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าออกใหม่เนี่ย3ล้านกว่าบาท วันนี้เป็นมือ 2 อยู่กับผมเหลือเพียงแค่ 1,939,000 เท่านั้น ประหยัดไปเยอะมากๆ ได้รถเบนซ์ด้วยต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยตอนที่มาหาผมนะครับ ยังเป็นป้ายแดงมาพร้อมกับชุดจดทะเบียนอยู่เลย ตอนนี้ไปจดทะเบียนมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นคันนี้ต้องบอกเลยว่าใหม่แล้วก็สวยมากๆ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือด้วยนะครับ เลขไมล์แค่ 30,000 เองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพามาดูนะว่ารถตู้เบนซ์เนี่ยน่าใช้หรือเปล่า ออปชั่นมีอะไรบ้างและสภาพคันนี้เป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลยผมให้ดูสภาพสีสันก่อน สีสันคันนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์มากๆครับ เพราะวิ่งมาเพียง 30,000 แล้วก็ดูจากการใช้งานน่าจะเป็นการใช้งานในเมืองเป็นหลักด้วยนะครับ ตัวล้อจะเป็นแบบ multi-spoke นะครับ เห็นไหมครับ ดูได้เลยนะครับ นี่เป็น multi-spoke ครับนี่ครับ เป็นล้อขอบ 17 นะครับ โอเค จุดเด่นของรถประเภทนี้ก็คือเรื่องของประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ และแน่นอนครับระบบ safety ก็ ไม่ต้องเอาตัวนะครับ เอาแค่นิ้วก็พอนะครับ เห็นไหมครับ เบาๆเขาก็เปิดกลับไปให้แล้ว แล้วก็ท่าทางการขับขี่ที่เป็นการนั่งอยู่ด้านหลังของตัวล้อนะฮะต้องบอกว่าขับง่ายด้วยนะครับ ตามมาดูกันต่อครับ ด้านหน้านะครับ นี่สีสันสวยงามเลยสังเกตง่ายๆนะครับ ตามโครเมียมตามอะไรต่างๆ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะครับ โอเค ดูฝั่งนี้กันต่อครับ สีสันสวยงามนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้คือต้องบอกว่าเป็นตัวดีเซลด้วยโอ้เราพูดมาตั้งนานเราลืมบอกรุ่นรถใช่ไหมรถคันนี้คือ Mercedes-Benz Vito 119 CDI Tourer Select รถปี 2023 ครับ ออกใหม่3ล้าน1วันนี้เหลือแค่ 1,939,000 เท่านั้นครับดูโคมไฟหน้านี่ครับ ไฟหน้าจะได้เป็น LED Intelligent Light System นะครับ ไฟ Daylight สวยงามนะ ขาวใสเท่ากันทั้งสองฝั่งครับ เซ็นเซอร์ให้มาทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ผมต้องบอกว่าคันนี้เครื่องยนต์เนี่ย ทนมากๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรหัส OM 654 นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องดูกันก่อนเลยนะครับ โอเค เสียดายนะไม่ให้เป็นโช้คค้ำมานะครับ ยังเป็น ไม้ค้ำอยู่นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรหัส OM 654 ครับพละกำลัง 190 แรงม้าแรงบิด 440 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ OM 654 นี่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ทนมากๆของ Mercedes-Benz นะฮะ และก็มาอยู่ภายในเจ้าวีโต้คันนี้นะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับดูได้เลยนะครับน็อตไม่มีแกะขันไขเลยนะครับนี่ serial ฝั่งนี้ยังคมอยู่เลยนะครับ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับน็อตแผงข้างคันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีไขเลยนะครับ นี่นะครับเลเบลยังอยู่นะครับดูฝั่งนู้นต่อเลยนะครับเลเบลก็ยังอยู่เช่นกันนะครับ ถัดมาดูต่อนี่ครับนี่เลยน็อตไม่มีไขเลยและด้านนี้เช่นกันนะครับตัวหนังสือก็ยังคมๆอยู่เช่นกันนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับฝากระโปรงของ Mercedes-Benz มานี่ตัวหนังสือต่างๆยังคมๆชัดๆให้เห็นอยู่เลยนะครับ ถัดต่อมานะครับมาดูกันต่อ ดูที่ประตูบานหน้าก่อนเลยนะครับนี่ครับแผงข้างครับสวยงามนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ multifunction เกียร์จะอยู่ที่คอบริเวณนี้ครับนี่เลยนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับเลขไมล์ 30,971 นะครับ 30,971 เท่านั้นนะครับสภาพเบาะนั่งนะครับนี่เลยสวยงามเบาะหนังไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ด้านหลังด้วยเช่นกันด้านหลังนี่การโดยสารจะเป็นแบบ3 2 3โดยส่วนมากเขาจะถอดเบาะแถวนี้และนั่งเบาะแถวที่2ขยับเลื่อนหน้ามาก็จะนั่งแบบสบายๆแต่ถ้าเอาความจริงนะครับผมต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่คนซื้อไปแล้วไปถอดเบาะออกเนี่ยเยอะมากที่สุดเพราะว่านำไปแต่ง VIP เพราะรูปลักษณ์ด้านนอกก็เป็น Mercedes เนาะข้างในนั่งสบายๆหน่อยก็คงจะดีถูกไหมครับนั่นแหละก็เลยกลายเป็นรถที่คนซื้อปุ๊บไปถอดเบาะนะครับนี่ประตูไฟฟ้าเลื่อนปิด นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนเปิดให้ดูนะครับ และความสะดวกสบายต่อมาก็คือนี่ครับจะมีปุ่มเปิดปิดประตูอยู่บริเวณนี้ด้วยเช่นกันนะครับสามารถกดปิดได้เลยกดเลยครับ เรียบร้อยประตูปิดแล้วนะครับตามผมมาต่อนะครับเรามาดูทางฝั่งด้านฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งผู้โดยสารนะฮะ โอเคดูสภาพเลยลืมบอกนี่ครับ มี blind spot มาให้นะครับ คันนี้นะรถจะแซงจากมุมอับไฟแจ้งเตือนนะครับ ด้านหน้านะครับ คอนโซลสวยๆนะครับ โอเค ประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งนี้ก็เป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับ สภาพเบาะสวยงามเลยนะครับ ดูเบาะด้านหลังต่อด้วยนะครับดูเลยเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ โอเคครับเช่นเดียวกันครับมีปุ่มเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าอยู่บริเวณนี้กดได้เลย เรียบร้อยครับประตูปิดให้แล้วมาดูทางด้านหลังต่อเลยนะครับ ทางด้านหลังก็แน่นอนนะครับก็ต้องให้เซ็นเซอร์มาแล้วก็กล้องมองหลังยังคอนเซปต์เดิมครับ Mercedes-Benz ยังเก็บไว้ใต้ฝาพับอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานมันก็จะใสนะครับสังเกตว่า surface ด้านหลังจะมีนี่ด้วยนะครับก็คือตัวปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับเพราะฝุ่นมันชอบมากองเนาะถ้ามันมัวมากๆเราสามารถปัดได้เลยนะครับ Vito Tourer Select นะครับโอเค มาเดี๋ยวเปิดฝาท้ายขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ การโดยสารนะครับแถวที่3ถ้าอยากวางของก็ต้องเลื่อนเบาะตัวนี้ขึ้นไปหน่อยนะครับเพดานโล่งๆเนาะผมจะบอกว่าเนี่ยอันนี้มีตัวบอกเซ็นเซอร์วัดระยะอันนี้คือด้านนี้นะอันนี้คือด้านหลังนะครับดูน็อตฝาท้ายนะครับคันนี้ไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ ตัวหนังสือคมๆด้วยนะครับดูฝั่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับไป เข้าเบาะด้านหลังกันครับตากล้องนำไปเลย การก้าวขึ้นรถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันก็ขึ้นไม่ยากเลยนะครับ มีบันได step ให้พร้อมมีราวจับนะ นี่จับใช่ป่ะแล้วขึ้นได้เลยนะครับ ขึ้นมานั่งนะครับ กดปิดประตูเลยนะครับ แอร์จะอยู่ด้านข้างบริเวณนี้นะครับ โอเคนะคุณผู้ชม ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เหมือนว่าคันนี้จะให้ฟิล์มโซล่าการ์ดมาหรือเปล่า ใช่ไหมตากล้องคุณใช่ไหมโซล่าการ์ดเนาะ ก็บอกแล้วนะครับ ก็ซื้อรถตู้เบนซ์ก็ทุกอย่างก็คงพรีเมียมหมดนะครับเพดานคันนี้ไม่มีการเจิมเลยนะครับ ดูเลยนะครับ ดูไปด้านหน้าด้วยครับ ขออนุญาตนะครับ เปิดประตูหน่อยนะครับ ไปครับไปเบาะหน้ากันนะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ โอเคครับ feeling มันก็เหมือนแบบนั่งโซฟาอยู่บ้านขับรถเนาะ feeling ประมาณนั้นนะครับแอร์ก็เย็นอยู่แล้วนะครับแอร์นี่ก็เป็นระบบ auto แล้วก็แยกโซนนะครับตอนนี้ผมเปิดอยู่ 26 ยังเย็นเลยนะฮะหน้าจอตรงนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มประตูอันนี้ฝั่งผู้โดยสารอันนี้ประตูด้านหลังฝั่งคนขับนะครับมีไฟฉุกเฉินมาให้พร้อมเลย auto start stop มีมาให้นะครับ traction มี dynamic นะครับก็คือเรื่องโหมดขับขี่นะครับมีมาให้กระจกมองหลังเสียดายนะครับที่ไม่ได้เป็นแบบตัดแสง auto นะครับ แต่ว่าอันนี้พูดกันตามตรงนะครับไม่ค่อยได้มองนะครับส่วนมากก็มองกล้องอยู่แล้วนะครับตรงนี้หลายๆท่านชอบไปทำเป็นกระจกนะที่แบบทำให้แบบไม่สามารถทำให้คนขับรถมองไปทางด้านหลังได้นะครับเห็นหลายคนชอบไปทำกันนะครับอ่ะตรงนี้ก็ยังมีไฟนะครับนี่ไฟอ่านหนังสือตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นๆของ Mercedes-Benz จะไปซ่อนอยู่ใต้กระจกตรงนี้เนาะ นี่นะครับกระจกแต่งหน้านะครับพร้อมไฟส่องสว่างให้มาอันนี้มันจะเป็นออกสี warm นะครับ พวงมาลัย multifunction พร้อม paddle shift นะครับแล้วก็ คันนี้ก็เกียร์จะอยู่ที่คอทางด้านขวานะครับย้ำอีกทีนะครับเลขไมล์แค่ 30,900 นะครับโอเคครับไปเราไปหน้ารถกันครับ ย้ำอีกครั้งนะครับรถคันนี้คือ Mercedes-Benz Vito 119 CDI Tourer Select รถปี 2023 รถมือเดียวเลยนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือออกใหม่3ล้านกว่าวันนี้เหลือแค่ 1,939,000 บาทถ้าใครสนใจทดลองขับสามารถติดต่อมาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับเรายังมีรถให้เลือกอีกเยอะเลยอยากเอาเบนซ์เทียบกับเอาพาร์ดเวลไฟฮุนไดมีให้ทดลองนั่งมีให้ทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยและอย่าลืมว่าทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรงเจอกันในถ่ายทอดสดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ